ยกขึ้นมาลูกนี้ปอเช่ตีติดครับ โอ้โหลูกนี้ดูหน้าเวอร์เวอร์ครับน้องเบียร์ครับแต่ลูกกลิ้งไปได้ดีครับ ขึ้นล่ออย่างเดียวครับตอนนี้ครับการท่าเรือครับทิ้งทุ่นนะฮะ ลพบุรีก็ไล่ตี อย่างเดียวเหมือนกันลูกนี้ผิดไปครับ ซ้ำอีกหนึ่งใบครับ ตื้อครับการท่าเรือก็ตื้อครับเอาครับไม่ตีครับต้องฟุกกอกขอขึ้นมาก่อนครับ ความฝันของผมนะครับสำหรับรายการเยาวชนนะครับผมอยากนะครับ อยากจัดชิงเงินแสนให้เยาวชนครับ นะครับ ความฝันของผมเลยนะครับ เงินรางวัลรวม100,000 บาทนะฮะ ใครอยากสนับสนุนติดต่อมาเลยครับนะฮะ ให้เล่นฟรีด้วยครับ นะฮะ ครับนี่แหละครับอายุไม่เกิน17 ปีนี่แหละครับเงินรางวัลรวม100,000ครับ นะครับใครสนใจอยากเป็นสปอนเซอร์ครับนะฮะ ติดต่อมาเลยครับไม่มีครับไม่มีคำว่า ผลประโยชน์แน่นอนครับเงินมีเท่าไหร่ใส่ให้เด็กเต็มๆเลยครับ เราเห็นประชาชนเนี่ย ชิงเงินแสนไปแล้วนะครับ ไม่ว่าจะเป็นรายการของช่างนิรันดร์ นะครับ รายการของ นายหัวนะครับ ออมสินนะครับชิงเงินแสนที่ใต้สะพานวัดบัวขวัญครับ แต่เยาวชนนี่ครับ ยังไม่มีครับ ไม่ยากครับคนละ10,000เดียวครับ10 เจ้าก็100,000แล้วครับนะฮะ ครับ หาผู้ใหญ่ใจดีให้น้องๆอยู่ครับ นะฮะ ไม่มีใครทำครับแต่ผมอยากทำครับนะฮะ เยาวชนนี่เงินรวม100,000 บาทนี่ชิงกันนี่ครับ ยกขึ้นมาลูกนี้ปอเช่ตีติดครับ เริ่มมีเถียงมีนะครับปอเช่ครับตอนนี้ครับ ยกขึ้นมาลูกนี้ครับ เปลี่ยนครับ เก็บแต้มไปได้ครับแต้มที่3หรือเปล่าครับ ใครมองว่าเป็นไปไม่ได้นะครับผมบอกเลยว่าเป็นไปได้แน่นอนครับนะฮะ เก็บไปกี่คะแนนครับ โอ้โหเผลอแป๊บเดียวสกอร์เริ่มเป็น8-8ทุกคน